ได้รับเกียรติมาแบ่งปันในเรื่องของแอปพลิเคชัน ITS นะคะ อ่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่หลายท่านก็ตั้งใจใช่ไหมคะที่จะเรียนรู้ วันนี้งานของเรากับ Top Up to Rich นะคะ ง่ายๆนะคะ รู้ไม่กี่เรื่องนะคะในเรื่องสำคัญที่ควรรู้และต้องรู้นะมาทำอะไรที่นี่เราต้องการอะไรที่นี่ แล้วก็ให้เรารู้เรื่องของแผนการตลาดนะคะ แล้วก็รู้เรื่องของแอปพลิเคชัน ITS ค่ะ ต้องบอกว่าสินค้าของเราเป็นซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่เราได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ สามารถขายลิขสิทธิ์ สามารถที่จะทำตลาดไปทั่วโลก ดังนั้นนะคะสำคัญเลยเราต้องใช้แอปพลิเคชัน ITS ให้เป็นแอปนี้เนาะแอปสีส้มๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถที่จะมาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ชื่อแอปสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ ITS ชื่อเต็มว่า Intelligent Top Up System ท่านประธานเนี่ยได้บอกพวกเราเปลี่ยนรหัสสมาชิกนะคะ เพื่อความปลอดภัยให้มีรหัสผ่านนะคะ ยาวมากกว่า สิบ ตัว และอย่าให้จำง่าย อย่าบันทึกรหัสผ่าน ห้ามบันทึกรหัสผ่าน แอปพลิเคชันของเราเนี่ย เป็นแอปที่สร้างสินทรัพย์ทำเงินได้ แล้วเงินในแอปเนี่ยค่ะ สามารถซื้อสินค้า สามารถทำธุรกรรมได้ตามกฎหมาย เหมือนแอปธนาคารเป๊ะเลยนะคะ และตอนนี้แอปของเราโด่งดังมาก ป้องกันชั้นแรกคือการตั้งรหัสผ่าน อย่าให้มันง่ายเกินไป ให้มันยาวๆเลย อย่าไปแชร์หน้าจอให้ใครเห็นรหัสเรา ต้องรักแล้วก็ดูแลยิ่งกว่าแอปธนาคารให้เหมือนกับแอปธนาคารของทุกคนเลยที่มีเงินฝากอยู่หลายสิบล้านหลายร้อยล้าน และเงินในแอปธนาแอป ITS เนี่ยจะสามารถสร้างมูลค่าเป็นพันล้าน ดังนั้นเราต้องโหดูแลอย่างดีเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะท่านประธานกำลังคิดระบบที่จะทำให้เกิดการแบบล็อกนะ โดยที่ไม่ทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ต้องขอบคุณท่านนะคะ ที่ท่านก็พยายามสร้างทุกอย่างเพื่อพวกเรา ให้พวกเราทำมาหากินนะคะ มีรายได้จากการเป็นเจ้าของแอป ITS ร่วมกันกับท่านนะ อ่า แล้วนี้เราเข้ามาในแอปแล้วนะคะ ก็จะมาดูนะคะว่าเราจะใช้งานยังไงนะพอเราใส่รหัสผ่านเข้ามาเสร็จ อย่าบันทึกรหัสผ่านนะคะ ถ้า Google บอกว่าให้บันทึกเลื่อนผ่านไปเลยอย่าไปบันทึกนะคะ อ่า ทีนี้เรามาที่สามขีด พอเราเข้ามาในแอปปุ๊บเรามองสามขีดค่ะ สามขีดข้างบนซ้ายนะคะ จะมีเมนูอยู่สิบสี่เมนูค่ะ เราก็เข้าไปดูว่าเราจะทำรายการไหนนะคะสำหรับผู้นำที่สมัครสมาชิกมาแล้วนะคะ อ่า ที่สมัครสมาชิกมาแล้ว สักพักหนึ่งแล้ว หรือสมัครมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ต้องมาเช็คนะ ว่าสถานะโดยรวมของตัวเองเนี่ย มันอยู่ที่วันที่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้สำคัญเพราะว่าหลายคนก็ถาม อ่า ต้องรักษาสิทธิ์ไหม พอสมัครมาสักพักหนึ่งเดือนสองเดือนยังไม่มีผู้โชคดี ถามว่าต้องรักษาสิทธิ์ไหม ไม่รักษาได้ไหม นะคะ ตรงนี้เพื่อโอกาสที่คุณจะได้ผลลัพธ์นะ เพื่อสิ่งที่คุณสร้างเอาไว้อะ มันคือต้องเตรียมตัวนะ ต้องเตรียมตัวในการที่เราจะต้องรักษาสิทธิ์เตรียมพร้อมรับรายได้ ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวมาแล้วค่อยรักษา ส่วนใหญ่มันไม่มาสิ พอบอกเดี๋ยวมา มันไม่มานี่นะ ถ้าเราสร้างรักษารอ มันมาค่ะ มันมา มันแค่สองร้อยสิบสามบาท ไม่ว่าคุณจะซื้อกี่รหัสจริงไหม อ่า ซื้อหนึ่งรหัส สามรหัส ห้ารหัส สิบห้ารหัส ก็จ่ายแค่สองร้อยสิบสามบาทในการรักษาสิทธิ์ ดังนั้นรักษาสิทธิ์ไว้แล้วก็มาเช็คคุณสมบัติในการรับคะแนนรับรายได้รายวันนะ ตรงนี้นะ อ่า ดูให้มันเป็นเดือนหน้าไปเลยนะคะ อย่าให้อยู่ในวันนี้ อย่างเช่นเดือนนี้เดือนแปด อย่าให้อยู่ในเดือนแปด สามสิบเอ็ด เดือนแปดก็ไม่เอา ต้องเป็นเดือนเก้าเท่านั้น เพราะอะไรคะ เพราะเวลาเราทำตำแหน่งเนี่ย เราจะทำภายในหนึ่งเดือน แล้วถ้าเกิดมันเป็นที่สามสิบเอ็ด แล้วบังเอิญมันหมดเนี่ย มันของโค้ชหมดเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก นาฬิกา มันคือเรียลไทม์อะค่ะ ถ้าวันนี้ถ้านี่ในการรักษาสิทธิ์ของโค้ชวันที่สิบเดือนเก้า ถ้าวันที่สิบเดือนเก้าโค้ชไปละไปไปคีย์สมัครตอนสี่ทุ่ม จับคู่ไม่ได้แล้วนะ รายได้รายวันที่มันเด้งเด้งที่ครูรตีพูดเมื่อกี้ ที่สไฟครูรตีพูดเมื่อกี้ มันจะไม่ได้สักเด้งเลยนะคะ แล้วเราก็นอนเอาขาก่ายหน้าผาก เพราะว่ามันเครียด เพราะมันเจ็บใจนะ เพราะว่ามันเสียดาย โห สองร้อยสิบสามบาท ถ้าจ่ายไปฉันได้สามเด้งอะ ได้หกพันอะ สองร้อยสิบสามบาทแลกหกพัน มันจะ โอ้โห จะ จะขนาดไหน ทุกคนลองนึกภาพถ้าเป็นตัวเองอะ ไม่รู้จะบอกยังไง ดังนั้นน่ะ อย่าพลาดเรื่องนี้นะคะ แล้วสร้างรอเลย เป็นหน้าที่ของสมาชิก topup to rich นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนไปมากกว่านี้แหละ เราเพียงแค่ลงทุนเพียงเท่านี้เองระหว่างเดือน มันเป็นการจ่ายค่าบริการรายเดือนให้กับระบบเนาะ อ่า เหมือนเราไปใช้บริการ Netflix ใช้บริการ True Move Premium อย่างเงี้ย เราต้องจ่ายรายเดือนเนาะ แล้วจ่ายทุกเดือน ถ้าไม่จ่ายเขาไม่ให้เราใช้อ่ะ อันเนี้ยเขาเราก็จ่ายรายเดือนเพราะการรายเดือนเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่จ่ายเขาก็ไม่ให้ตังรายวันเราไง ง่ายๆแค่นั้นเลยนะคะ อย่าไปคิดเยอะแค่สองร้อยสิบสามบาท โอ้ย ต้องมานั่งจ่ายยังไม่มีคนต่อเลย ถ้าเราคิดเยอะเราจะไม่รวยนะคะ เราคิดเยอะเราจะกลายเป็นคนจนอยู่เช่นนั้นเลย อ่า นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าถ้าเรามีโบนัสอยู่ในแอป แล้วเราต้องการเบิกออกมา โดยเฉพาะคนใหม่นะคะ ตื่นเต้นมากเลย พอเห็นเงินในโบนัสนะ เสียงในหัวก็จะมา เบิกได้จริงเปล่า เออมันจะหายไหมกลัวไปหมดเลยใช่ไหม เราสามารถคีย์สมัครปุ๊บ รับรายได้เข้ากระเป๋าปั๊บเบิกออกมาได้ทันทีค่ะนะเราก็ไปที่เมนูค่ะไปที่สามขีดทุกครั้งที่จะกดเข้าไปดูเมนูให้ไปที่สามขีดนะแล้วก็ไปที่เบิกโอนโบนัส ไปที่เบิกนะคะ อ่าเบิกเนี่ย เราสามารถเบิกได้ช่องสองช่องทาง จริงๆการเบิกเงินของอามีสามช่องทางมีทั้งการเบิกเบิกผ่านธนาคารเบิกผ่านแอดมินที่เคาน์เตอร์นะคะแล้วก็เบิกการโอนออกมาแลกโบนัสกับเพื่อนๆสมาชิก Top Up to Rich ก็จะมีการ เปลี่ยนโบนัสออกมาเป็นเงินเนี่ยผ่านสามช่องทางโอเคไหม อ่าช่องทางที่โค้ชจะแบ่งปันช่องทางแรกคือการเบิกผ่านบัญชีธนาคารนะตรงนี้เราต้องลงทะเบียนธนาคารไว้ถูกต้องนะ สาขาหมายเลขบัญชีชื่อบัญชีต้องตรงกันกับเจ้าของแอป ไม่ใช่ชื่อคุณเนกีไกรนุชแต่ไป ใส่หมายเลขบัญชีคุณแม่นางเนียวพ้นภัยนี่ก็ไม่ได้นะต้องเป็นชื่อของเจ้าของแอปเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปใส่เป็นชื่ออื่นเวลาคีย์สมัครก็เหมือนกันเนาะไม่ต้องไปใส่ชื่อคนอื่นนะเราใส่ชื่อตัวเราเองเลยนะเจ้าชื่อเจ้าของแอปอะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่เราคีย์สมัคร สี่ห้าคน ลูกหลานเรามาใส่ชื่อตัวเองก็ไม่มีผลอะไรใส่ชื่อเจ้าของบัญชีไปเลยนะคะเจ้าของเจ้าของแอปนั้นไปเลย นะเขาเราสมัครให้ใครเราก็ใส่ชื่อคนนั้น นะตรงนี้ จะมีค่าธรรมเนียมสิบห้าบาท ค่าธรรมเนียมเนี่ย จะถูกหักผ่านโบนัส นั้นเราต้องเก็บโบนัสไว้ในแอปนะ บางคนนี่ไม่เข้าใจบอกจะเอาจะเบิกตังค์พันหนึ่ง ไปพิมพ์หนึ่งพันสิบห้าบาท ไม่ใช่นะคะถ้าเราเบิกตังค์พันหนึ่ง เราก็ พิมพ์แค่หนึ่งพัน ใช่ไหมไม่ต้องไปใส่จุดใส่อะไรทั้งนั้นใส่แค่ตัวเลขตรงๆเลยนะคะเสร็จแล้วโบนัสสิบห้าบาทเนี่ยจะถูกหัก ค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทจะถูกหักผ่านโบนัสเราต้องเก็บโบนัสไว้ในแอปทุกครั้งถ้าเราเบิกผ่านธนาคาร โอเคไหมคะ อ่าตรงนี้ค่าธรรมเนียมครั้งละไม่ว่าคุณจะเบิกล้านเบิกแสนเบิกร้อยร้อยแสนล้านคุณเบิก แต่ละครั้งเนี่ยครั้งละสิบห้าบาท เห็นไหม อ่าก็จะแบบ เบิกที่ไหนเข้าธนาคารไหนได้บ้างห้าธนาคารไทยค่ะกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรี กสิกรไทยพาณิชย์เป็นไง ธนาคารไทยที่ธนาคารไทยที่มั่นคงนะคะ รองรับการโอนเงินเข้าจากแอป ITS ของเราสุดยอดไหมอ่านะคะความน่าเชื่อถือความมั่นคงไม่ต้องกลัวละ ธนาคารยอมรับแล้วก็สามารถเปลี่ยนโบนัสผ่านธนาคารเหล่านั้นได้สุดยอดเลยนะคะ อ่าทุกครั้งที่เราทำรายการเราทำรายการ จิ้มเลือกแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย นะจำรหัสผ่านให้ได้นะคะถ้าไม่ได้ก็เบิกตังค์ไม่ได้นะหรือเราจะเบิกผ่านเงินสด เบิกเป็นเงินสดที่บริษัท อันนี้ก็ง่ายเลย เราสามารถทำรายการข้างนอกไปได้เลยไปถึงแอดมินก็เขียนใบเบิกเงินเลยค่ะ มีกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนรหัสสมาชิกชื่อนามสกุลอะไร ยอดเงินที่คุณจะเบิกนะคะ แจ้งแอดส่งให้แอดมินปุ๊บได้เงินภายในสามนาทีนั้นเลยนะตรงนี้ก็ไม่มีค่าบริการใดๆเห็นไหมอ่านะคะโค้ชสามปีแล้วหัก เอ ที เอ็ม ทิ้งเลย ไม่เคยเบิกเงินผ่านธนาคารผ่านตู้ เอ ที เอ็ม เลย ไม่ต้องเสียตังค์เดือนปีละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะ ก็ประหยัดไปอีกสามปีนี่ก็เป็นพันแล้ว จริงไหมมีแต่มีแต่ประหยัดนะคะ มาเจอแอป ITS เนี่ยทุกอย่างประหยัดหมดนะอ่าเสร็จแล้วเราไปที่ทุกครั้งที่เราทำรายการอย่าลืมนะ ยืนยันรหัสผ่านนะคะ แล้วเราไปที่ถ้าเราต้องการใช้เงินทันที เราไม่ได้ไปข้างนอก ไม่ได้ไปที่ไหน ไม่ไป ไม่ได้ไปธนาคาร อ่า ไม่ได้ไป ไม่ได้โอนเงินผ่านธนาคาร เราต้องการใช้เดี๋ยวนี้ทางบริษัทก็ไม่ได้ไปทำไงดี ไปที่เบิกโอนนะคะ แล้วก็ไปที่โอนโบนัส ตรงนี้เราสามารถโอนให้กับทีมงาน sideline downline upline ได้หมดเลยนะคะ ไปแลกโบนัส เราจะมีห้องแลกโบนัสด้วย เข้าไปแลกโบนัสนะคะ ห้องแลกโบนัสจะอยู่ในไลน์เนาะ ห้อง Open Chat ขายโบนัส ซื้อขายโบนัส นี่เขาซื้อขายกันแต่เช้าเลยนะอ่า แล้วก็ไปซื้อไปเข้าห้องซื้อขายก็อยากให้ซื้อง่ายๆ ขายง่ายๆ ก็อย่าลืมใส่ชื่อตัวเองแล้วก็ slash upline ที่มีตำแหน่งที่โด่งดังอยู่ในบริษัทอะไม่ใช่ upline ที่เพิ่งตื่นมา หรือ upline ที่เพิ่งสมัครใหม่ไม่มีใครรู้จักนะ ถ้าคุณอ่า upline ต้นสายที่ว่ามีคนรู้จักอะตำแหน่ง emerald ตำแหน่ง blue diamond อะไรไปเนาะเพราะเรื่องของการเงินตรงเนี้ยมันเขาจะไม่กล้าเหมือนโค้ชอะมามาแลกเงินสุ่มสี่สุ่มห้าอย่าว่าแต่พันหนึ่งเลยร้อยหนึ่งก็ยังไม่อยากเสี่ยงเลย จริงไหมโดนมิจฉาชีพมามามาหลอกแล้วให้เราโอนเงินไปจังหวะที่เราโอนอ่ะ มันรู้ช่องทางการไปของเงินน่ะ แล้วมันเกิดส่งสแกมเมอร์กลับมาดูดเงินเราอ่ะซวยเลยนะ ไม่กล้าเสี่ยงนะคะ ดังนั้นเราอยากจะแลกขาย ที พี ง่ายๆเลย อย่าลืม slash upline ข้างหลังด้วย ใส่รูปโปรไฟล์ให้ชัด slash upline ข้างหลัง ที่มีตำแหน่งที่มีคนรู้จักโอเคไหมไม่ใช่บอกฉันฉันสแกน slash upline แล้วนะ ไม่เห็นมีใครกล้าโอนตังค์ให้ฉันเลยนะก็ upline ไม่มีคนรู้จักไงไม่รู้ใครเงี้ยนะเพื่อประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้ใช้บริการให้เร็วนะคะ ในห้องขาย ที พี แล้วก็มีกฎกติกาชัดเจนนะคะเราเวลาเราจะไปแลก ที พี กับใครเหมือนกันต้องดูดีๆนะ ว่ามีตัวตนจริงไหมอย่าไปแลกมั่วไปหมดนะบางทีในห้องนั้นก็มีพวกพี่มิตรเข้ามาส่องเข้ามาอะไรอยู่ ทุกพื้นที่ตอนนี้ในโลกโซเชียลมีพี่มิตรแอบแฝงหมดนะคะ เราต้องป้องกันตัวเองเนาะอ่า ตรงนี้เราก็จะโอนโบนัสไปใช่ไหม โอนไปก็เหมือนกันอย่าไปใส่อะไรจุดอะไรทั้งนั้นนะใส่ตัวเลขกลมๆนะไปเลยเสร็จแล้ว ก็ใส่รหัสผู้รับโอน เวลาเราจะโอนเงินใครเขาให้สมารหัสสมาชิกมาเนี่ยอย่าลืมขอชื่อนามสกุลมาด้วย นะไม่ใช่เอาแล้วแค่รหัสมาแล้วชื่อเหมือนมันผิดไปตัวหนึ่งอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะหรือบางทีเขาให้มารหัสมาถูกนะ ให้รหัสสมาชิกมาถูกมากเลย แต่ดันเขาบอกรหัสสมาชิกผิดแต่ชื่อคนที่จะโอนเป็นอีกคนหนึ่งไง ดังนั้นเราก็ต้องดูให้ตรงกันเหมือนให้ความสำคัญเหมือนเราโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเลยนะคะตรงนี้แอปของเราคือ สามารถ ทำใช้จ่ายทุกอย่างทำธุรกรรมได้เหมือนเงินในกระเป๋าในแอปธนาคารเลยต้องใส่ใจเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งไม่งั้นคุณจะมานั่งเสียเวลาทำเรื่องเอาคืนมาหรือบางครั้ง เสียเวลาไม่มีกำหนดด้วยเนาะอยู่ที่การตรวจสอบอะไรทุกอย่างอีกนะคะดังนั้นก็ป้องกันไว้ก่อน ต้องใช่นะต้องใส่ชื่อให้ใช่รหัสต้องใช่ ใช่แล้วก็ค่อยยืนยันรหัสผ่านนะโอเคไหมอ่านี่ใครรับทราบเรื่องนี้กดเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาค่ะ นะใครโอนตังไปแล้วนะตรงนี้ทุกคนต้องโอนให้เป็นนะคะเพราะเดี๋ยวรายได้เข้าเนี่ย จะต้องมีการโอนออกมาถ้าเราไปให้ upline โอน แล้วให้ใครช่วยเราเนี่ย แค่เบิกเงินเรายังทำไม่ได้นะคะ คุณกำลังเอาบัญชีธนาคารของคุณให้คนอื่นถือ ลองนึกภาพ ถ้าคุณมีเงินอยู่ในแอปสักสี่ห้าแสนสักล้านหนึ่ง แล้วคุณก็มีคนรู้รหัสคุณน่ะคุณจะนอนหลับไหม ถ้าคุณเอาบัญชีคุณไปให้เพื่อนน่ะเอา เอ ที เอ็ม ไปให้เพื่อนไปเบิกเงินแล้วบางทีเอาฝาก เอ ที เอ็ม ไว้เพื่อนอีกอ่ะเดี๋ยวฉันจะใช้เงินเดี๋ยวเธอไปไปเบิกให้ฉันหน่อยนะแล้วคุณมีเงินธนาคารสักล้านหนึ่งแล้ว เอ ที เอ็ม อยู่ในกระเป๋าเพื่อนน่ะคุณจะนอนหลับไหมว่าเพื่อนจะไปเบิกเงินคุณไหมอะ ให้ตระหนักแบบนั้นเลยนะคะว่า มันคือสินทรัพย์มันคือกระเป๋าตังของเราที่เราเป็นเจ้าของมันแล้วหวงแหนอย่าให้ใครมารู้รหัสอย่าให้ใครเอาไปเบิกเราต้องเบิกเองให้เป็นโอเคไหม อ่าใครโอเคแล้วนะคะใครโอเคแล้วกดห้าห้ามาเลยนะนะวันนี้โค้ชอยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของมันจริงๆนะคะ อ่าหลังจากนั้นค่ะ เรานะคะสามารถที่จะใช้ แอปนี้นะคะ ในการ ซื้อสินค้าหรือเติมเงินมือถืออ่าเราไปที่ซื้อสินค้าก่อนละกันงั้นนะ อ่าซื้อสินค้าเราก็ไปซื้อสินค้าออนไลน์เราสามารถซื้อสินค้าผ่านแอป ทั้งหมดนี้ได้เลยนะไปซื้อไปดูซิ ร้านไหน ขายอะไรนะทุกร้านจะมี คะแนนด้วยซื้อสินค้าผ่านแอป ITS มีคะแนน อาร์ วี คะแนน อาร์ วี เปลี่ยนมาเป็น รายได้กลับคืนเข้ากระเป๋าคุณนะทุกวันที่สิบห้าของเดือนไม่ว่าเราจะซื้อกินซื้อใช้อะไรผ่านแอปนี้จะเก็บคะแนนไว้ตั้งแต่ที่หนึ่งถึงที่สิ้นเดือนสามสิบก็สามสิบ สามสิบเอ็ดก็สามสิบเอ็ดอย่างนี้เนาะแล้วไปคำนวณให้ทีวันที่สิบห้าของเดือนหน้า ตรงนี้เราก็สามารถซื้อกินซื้อใช้ผ่านแอปได้เลย อ่า แล้วก็ติดต่อไปที่ร้านเนาะจะซื้ออะไรติดต่อที่ร้าน ถ้าเกิดว่าคนข้างนอกมาซื้อได้ไหมเขามีเบอร์เขาโทรติดต่อซื้อได้แต่เขาจะไม่ได้เงินคืนนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถมาเปิดร้านในแอปนี้ได้ใครที่เป็นตำแหน่งแพลตินัมใช่ไหม มาเปิดร้านขายสินค้าในแอปได้แต่ร้านค้าของคุณต้องถูกกฎหมายนะคะมีที่ตั้งมี อ่าอะไรถูกต้องตามกฎหมายนะคะที่เขากำหนดว่าเป็นร้านค้าที่มีอยู่จริงนะคะจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เอามาลงใน ITS ของเราได้นะคะโรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทได้หมดเลย ไหม มันเป็นแอปที่พิเศษมากๆแล้วก็สามารถซื้อขายกัน นะต่างทั่วโลกเลยนะถ้าเกิดคนที่อยู่ต่างประเทศเอาร้านมาวางเราก็สามารถสั่งซื้อผ่านแอปจ่ายผ่านแอปแล้วเขาก็ส่งสินค้ามาให้เรานะคะ ดีไหมแบบนี้นะคะใครเป็นผู้ประกอบการสบายใจได้เลยนะคุณจะมีช่องทางของการขายสินค้าของคุณอีกช่องทางหนึ่งบนโลกออนไลน์และทำตลาดขายไปทั่วโลก เราถ้าเปิดร้านในเมืองไทยเราขายไปต่างประเทศได้นะคะดีไหมแบบนี้นะคะเราก็ใช้บริการให้เป็นนะคะ อ่าเช่นเราเข้าไปชำระเงินนะคะ เข้าไปชำระเงิน เราซื้ออะไรเราก็นำใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็ดูรายการ แล้วมาจ่ายนะคะตรงนี้จ่ายแล้วก็ จ่าย ชำระเงิน รับสินค้าที่ไหนที่ร้านหรือที่อยู่เราแจ้งไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ เราจ่าย จะออกใบเสร็จหรือไม่ออกอ่าเราก็ยืนยัน การชำระเงินยืนยันรหัสผ่านลงไปนะคะซึ่ง อ่า อย่าลืมรหัสผ่านของเราเนาะทุกครั้งทุกการทำธุรกรรมนะคะอย่าลืมติดต่อร้านค้าด้วยนะร้านค้าในนี้เขาฝากเบอร์ฝากอะไรไว้ติดต่อไปดีลกันก่อนนะคะก่อนที่จะซื้อนะคะอ่าทีนี้เมนูนะคะอันดับที่สองนี่อยากแบ่งปันเรื่องของทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่เข้าร่วมธุรกิจ Top Up to Rich ต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะคะตำแหน่งสูงสุดคือ Crown Diamond ใช่ไหม เราจะมาที่นี่เพื่อ Crown Diamond อ่ะใครมาที่นี่เพื่อต้องการเป็น Crown Diamond บ้าง ใครมาต้องเป็น Crown Diamond กดแปดกด พิมพ์ว่าฉันเองค่ะ ฉันเองนะ มาเพื่อ Crown Diamond หลังจากนั้นให้เราซอยย่อยนะคะมาดูว่าอ่ะเราจะเอาตำแหน่งเริ่มต้นนะคะที่ตำแหน่งอะไร ที่เราจะเป็นได้นะคะภายในเดือนนี้ เราจะเป็นได้ ตำแหน่งที่เป็นได้รวมควบเลยนะคะตั้งแต่ Platinum Amethyst Sapphire Jade Ruby เราสามารถทำทีเดียวห้าตำแหน่งภายเดือนเดียวเลยเราไปที่ Ruby เลยค่ะ นะเราไปที่ Ruby เลย ให้เรา ทำรูปโปรไฟล์รอค่ะ คนใหม่นะ วันนี้มีจินตนาการตั้งแต่ก้าวแรกนะคะ ที่เราเข้าสู่ธุรกิจ เราอยากประสบความสำเร็จจริงไหม ถ้าจริงง่ายสุดจินตนาการรอค่ะ ทำรูปโปรไฟล์เลยนะ ใครที่ไม่ทำเนี่ยจะช้า บางทีจะได้เหมือนกันทำทำไปจะได้เหมือนกันแต่มันช้านะ นี่ทางลดทางด่วนทางลัดของความสำเร็จคือทำให้มันชัดและเร็วคือทำภาพไปเลยนะ เตรียมโปรไฟล์รอเลยเห็นไหม ของโค้ชเนี่ยกว่าจะขึ้น Ruby เนี่ยหกเดือนที่โค้ชเริ่มโฟกัสเอาจริงนะ โค้ชถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเอาไว้เลย แล้วก็เตรียมเลย ถ้าเกิดขึ้น Ruby โค้ชจะเอารูปนี้ เห็นไหม พอขึ้นตำแหน่งปุ๊บ เราก็มีรูปอยู่แล้วไม่ต้องมานั่งถ่าย ก็แค่เลือกว่าเอารูปนี้แหละ ขึ้นทำเนียบเลย เราจะมีเป็นมนุษย์เงินแสนไว้ด้วยกันนะ อ่า แล้วก็เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ เมนูเนี้ยทำให้ประสบความสำเร็จในการสร้างผลลัพธ์ โดยที่อ้างอิงถึงผลลัพธ์รุ่นพี่ อ่า ผลลัพธ์ของ upline ผลลัพธ์ของ downline ของ sideline เราสามารถที่จะแชร์ได้หมดนะ เราสามารถที่เราจะแบ่งปันได้หมด อ้างอิงเลย นี่มีคนผู้ประสบความสำเร็จมากมาย และล่าสุดมี Black Diamond สามท่านเลยทีเดียว เห็นไหม อ่า คนแรก คุณศรีพัชชาภูริธนกุล เห็นไหมคะ ท่านยังทำงานประจำ ใช้เวลาสั้นๆ ประสบความสำเร็จ อ่า ท่านที่สอง คุณหมอเอก็ยังทำงานประจำ คุณอภัยอักษรศิริ เห็นไหม เนี่ยคนที่เขาอยากสำเร็จเขาอยากได้เขาโอ้ คนทำงานประจำยังทำได้เลยนะ Black Diamond คนล่าสุดโค้ชจัมโบ้วสวัสดิ์เมธาพิทยาพร อ่า ประสบความสำเร็จเป็น Black Diamond ได้ และสามารถสร้างรายได้กว่า ห้าสิบหกสิบ ล้าน สุดยอดไหม นี่เราก็สามารถที่จะมา tee up เขาเรียกว่า tee up นะ ให้คุณค่า ให้คนเห็นว่า โอ้โห มีคนสำเร็จเยอะแยะมากมาย มีทั้งตำแหน่ง อ่า Blue Diamond เยอะไปหมดเลยนะคะ นี่ก็เห็นภาพชัดนะ ตำแหน่งสูงสุดเนี่ย มีเป็นสิบเลยอะ แสดงว่างานนี้ง่ายสิ ใช่ไหม นี่ ศาสตราจารย์ ดีกรีศาสตราจารย์ก็ยังมาทำเลยนะ ดอกเตอร์ศาสตราจารย์อังสุมานจันทราปัตย์ อ่า พี่แดงของเรา เห็นไหม โอ้ย ท่านไม่มีตัวตนเลย แสดงว่าที่นี่ดูดิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์เต็มเลย เขาเป็นคนธรรมดา ก็ไม่ต้องคิดเยอะแล้ว จริงไหม ว่ามันจะผิดกฎหมายใช่ไหม ถ้าเกิดไม่งั้นด็อกเตอร์จะมาทำทำไม เราใช้ตรงนี้ในการเปิดใจและปิดการขายคนใหม่ได้ รวมถึงเปิดใจและปิดการขายตัวเองด้วยนะคะว่า เฮ้ย ถ้าบุคคลที่มีโปรไฟล์ใหญ่ๆขนาดนี้ท่านยังเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าร่วมธุรกิจ แล้วทำธุรกิจนี้จนประสบความสำเร็จมีตำแหน่งมีหน้ามีตา ให้เป็นแบบอย่างให้เราเห็นเนี่ย แสดงว่าเราไม่ต้องคิดเยอะแล้ว จริงไหม อ่า ใครว่าจริงบ้าง ใครว่าจริงพิมพ์จริงมาค่ะ เยอะนะลุยเลยวิ่งเลยนะคะ วิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อยเป็น Crown Diamond เท่านั้นเลยนะคะอ่าและเมนูสุดท้ายที่โค้ชจะแบ่งปันนะคะด้วยเวลาที่มีเราไปที่ Invoice ค่ะ ไปซื้อ Invoice นะตรงนี้ ก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกใช่ไหมทำธุรกรรมผ่านแอปหมดเลยนะคะถ้าเรามีโบนัสอยู่แล้วเราก็จ่ายผ่านโบนัสเลยถ้าเราไม่มีโบนัสเราก็ติดต่อแอดมิน <coughs> เพื่อซื้อ Invoice นะคะอ่าตรงนี้เรามาดูนะคะมีสี่แพ็กเกจไซส์ S หนึ่งกระเป๋า สร้างรายได้ ห้าพัน ต่อวันเดือนละสี่แสนเดือนละอ่าเดือนละหนึ่งแสนห้านะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะลงทุนที่พันสี่เก้าเก้านักธุรกิจไซส์ M สามกระเป๋าวันละหมื่นห้าเดือนละสี่แสนห้าค่าลิขสิทธิ์สามพันหกเก้าเก้าไซส์ L เจ็ดกระเป๋าสร้างรายได้วันละสามหมื่นห้าเดือนละหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะคะลงทุนอยู่ที่แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าและไซส์แพลตินัมค่ะสิบห้ากระเป๋าสร้างรายได้วันละเจ็ดหมื่นห้าเดือนละสองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทลงทุนครั้งเดียวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้านะโค้ชสามารถโค้ชบางทีโค้ชปิดการขายโค้ชไม่ได้มานั่งมีกระดาษสักแผ่นนะโค้ชก็แชร์แอปนี่แหละนะแชร์แอปเปิดแอปให้เขาดูแล้วก็ให้เขารู้ว่ามันเป็นของเขาแล้วก็เขาจะสามารถสร้างมูลค่าหลักล้านได้ด้วยการลงทุนแค่ครั้งเดียวถามก่อนวันนี้ถามก่อนทุกท่านถ้าทำถ้าเลือกได้ระหว่างทำงานง่ายกับทำงานยากเลือกไหนคะอ่าพิมพ์มาพิมพ์มาถ้าเลือกได้ระหว่างทำงานง่ายหรือยากเลือกแบบไหนนะคะถ้าเลือกได้ระหว่างทำงานแล้วได้ผลลัพธ์เร็วหรือผลลัพธ์ช้าเลือกแบบไหนถ้าวันนี้คำตอบคือคุณต้องการได้ผลลัพธ์ง่ายและเร็วทางด่วนทางลัดค่ะคุณต้องเป็นแพ็กเกจแพลตินัมเท่านั้นนะคุณจะไม่เสียเวลาเลยนะคะและตรงนี้ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ dealer รถไฟฟ้า V Auto Boma จริงไหมเปิดร้านค้าได้ด้วยนะคะแพลตินัมอ่าดูซิอยากได้วันละห้าพันหรือว่าเจ็ดหมื่นห้าคะเจ็ดหมื่นห้าก็เลือกเลยนะคะตรงนี้ถ้ามีโบนัสอยู่ในแอปก็ทำธุรกรรมเลยเลือกโบนัสช่องทางช่องทางโบนัสและยืนยันรหัสผ่านแล้วคุณจะได้อ่ารหัส invoice มาหมายเลข invoice มาแล้วก็ไปที่สามขีดไปที่ invoice ไปที่ประวัติการซื้อนะคะแล้วก็แสดงรายการตรงนี้จะขึ้นมาเลยค่ะจะขึ้นเมนูที่เราทำรายการเลยนะคะดังนั้นวันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับทุกท่านที่มาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วนะคะขอให้ท่านหวงแหนแอปพลิเคชัน ITS กระเป๋าเงินที่ท่านซื้อมามันคือบัญชีธนาคารที่มันสามารถสร้างมูลค่า เป็นพันล้าน โอเคไหม แอปอื่นเงินงอกไม่ได้นะคะ ITS เงินงอกได้เป็นวินาที เป็นรายวันรายเดือนและรายปี ดีไม่ดีอ่านะคะ ใครดีนะคะ ใครคนใหม่ว่าดีรีบสมัครสมาชิกเลยนะ ยี่สิบ บาท แล้วมาซื้อลิขสิทธิ์แพ็กเกจแพลตินัม แล้วจับมือกับ upline บอก upline ว่าจะทำยังไงให้เดือนนี้เป็นตำแหน่ง ruby และวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ค่ะ ไปเดินพรมแดง ขึ้นเวทีประดับเข็มไปด้วยกัน พบกันที่ความสำเร็จค่ะ